แล้ว นี่ นี่ วันนี้เราจะไปไหนครับ
ไปรับรถ
โอเค เรามาถึงสนามบินแล้วนะครับ เดี๋ยวเรารอตรวจตัวก่อนนะครับ เป็นไงวันนี้ หนาวไหม ข้างในนี้นะแต่ไม่ไม่ไม่ใช่ข้างนอกใช่ไหมเดี๋ยวเราจะเดินไปดู ก่อนนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวเรารอตรวจตัวก่อนนะครับ อันนี้เราเป็นการพาแม่ขึ้นเครื่องบินครั้งแรกเป็นไง ในรอบหลายๆปีมาขึ้นอีกทีนะ ตื่นเต้นนิดนึง โอเค เดี๋ยวเราจะไปตรวจตั๋วกันก่อนนะจำได้ว่าตอนนั้นมาแล้วตั๋วอยู่ตรงนี้ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาตรวจตั๋วกันที่ตู้นะครับ เรารอตรวจตั๋วโดยสารนะครับ แล้วก็จะเช็คอินนะครับ นี่นะครับ ก็ต่อแถว ถ้าเป็นของแอร์เอเชียก็จะตรงนี้นะ โอเคครับ เดี๋ยวเราตรวจตั๋วกันก่อนนะครับทุกคน นี่ ก็หลังจากที่เช็คอินแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชั้นสองนะครับ ไปกันครับ ตื่นเต้นป่ะแม่ <laughs> ตื่นเต้นป่ะครับ
ยอมแล้ว
ก็นี่นะครับ เราพามาขึ้นเครื่องครั้งแรกนะครับ ก็จะตื่นเต้นตื่นเต้นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเป็นไงกันต่อ เดี๋ยวเราขึ้นมารอชั้นสองนะครับ ถ้ามาจากอุดรธานีก็ ขึ้นไปไดเลื่อนตรงนี้นะครับ จุดเช็คอินของแอร์เอเชียอยู่ตรงนี้นะครับทุกคน ตอนนี้เป็นกี่โมงละเจ็ดโมงยี่สิบห้า
เจ็ดโมงยี่สิบ
โอเคเจ็ดโมงยี่สิบห้าแล้วนะครับ เดี๋ยวเรารอขึ้นเครื่องนะครับ ก็ตอนนี้เราเข้าเกตหกนะครับ <laughs> นี่นะครับแม่ โอเค เดี๋ยวเราเราขึ้นเครื่องเลยครับทุกคน ตอนนี้เราก็จะขึ้นเครื่องแล้วนะครับทุกคนเราเดินทางด้วยแอร์เอเชียนะครับเดี๋ยวเราไปขึ้นกันในหลังเครื่องนะครับ
ช่องล้มมาและละ
<laughs> ตอนนี้เราก็กำลังขึ้นเครื่องแล้วนะครับ มีแม่นั่งตรงนี้นี่นะครับ แม่เป็นไงนั่งเครื่องครั้งแรกครับ
ดีอยู่บ่เคยตื่นเต้น
<laughs> ตื่นเต้น แม่เป็นไง
เออ ตื่นเต้นลูกละ
ตื่นเต้น
เออ <laughs> ดีใจ
คาดเดียวยัง ก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ ปลายทางกรุงเทพครับไปครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ดอนเมืองแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะ ไปหารถแล้วก็จะเดินทางกันต่อนะครับ น่าจะขึ้นแท็กซี่แหละ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ไปครับ เดี๋ยวเราจะลงไปหาแท็กซี่แล้วนะครับ และวันนี้เราก็มาดูรถกันนะครับทุกคน นี่นะฮะ ชื่ออะไรนะ น้องอะ
ปังปังน้องปังปังเรียกสัก
ปังปังเรียกทรัพย์โอเค แล้วนี่ก็จะให้แม่เข้าไปดู แม่เข้าไปดูแล้ว โอเค
เอาเลย
นี่นะครับพี่เซล
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่ต้องแบบว่าที่จากอุดรมานี่เลย
ได้ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณแบบ
ครับผม
ครอบครัวน้องหน่อยแล้วก็แฟนของน้องหน่อยด้วยนะคะที่แบบ
ครับผม
อุตส่าห์มาซื้อรถไปถึงกรุงเทพเลยเนาะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเชิญชมรถเลยค่ะ
ใช่
รถสวยมากๆค่ะเชิญค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ โอเค แล้วนี่ก็คือน้องปังปังนะฮะ เป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเราจะเช็คก่อนอ่ะเตะลงก่อน เออ โอเค แล้วก็มาเช็ครถนะครับ เปิดประตูเป็นยังไงนะครับ ก็ดูอุปกรณ์ แต่ไปดูข้างในโซนตรงบอร์ด อ๋อ นี่ก็เช็คนะครับ จะเป็นการเช็ค ว่าไฟหรี่ไฟอะไรติดไหมนะครับ โอเค <laughs> กำลังตื่นเต้นกันเลย ถ้าใครสนใจต้องติดต่อพี่หญิงแล้วนะครับ อยู่ที่
เส้นเกษตรพหลโยธินใช่
เกษตรพหลโยธิน
ใช่โตโยต้ากรุงไทย
กรุงไทยโอ
สั่งมาได้เลยค่ะมาได้เลยดูแลให้เต็มที่เลย
มาได้เลย ครับผม เต็มที่จริงๆ ที่เขาบริการที่แบบจริงใจมากนะครับ ก็เลยได้มาออกที่กรุงเทพนะครับ เอกสารไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับ ใครที่อยากมาออกรถลองติดต่อพี่หญิงมาได้นะครับ ก็เดี๋ยวเราก็จะเช็ครถก่อนก่อนที่เราจะมอบกันนะครับ โอเคครับ มันเตี้ยกว่า
เนาะ
นะ
อันนี้ใจใหญ่
เมื่อกี้เป็นไงครับ เกิดเหตุไม่คาดฝันอดตังค์ไม่ได้ <laughs> ใช่ไหม เราต้องไปธนาคารให้พี่เขาพาไปใช่ไหมสนุกครับมาวันนี้ ไปครับ มาที่คุ้มเลย โอ้โห โอ้เดี๋ยวเราเข้าเมเจอร์กัน ก็หลังจากที่เรา เมื่อกี้ไป ธนาคารไทยพาณิชย์ปิดนะครับ แล้วเราก็ต้องมาที่เมเจอร์นะครับ ก็เราจะมาธนาคารอีกเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเรารอให้สาวๆเข้าไปเคลียร์กับธนาคารก่อนนะครับ จากนี้ผมก็ จะเดินเล่น เดินดูแถวๆนี้รอสักแป๊บหนึ่ง ก็เมื่อกี้นู่น ตรงที่เราไปอยู่ฝั่งนู้นนะครับ แต่ปิดแล้วขอย้ายมาฝั่งนี้นะครับ เราก็เลยต้องได้ตามมา ก็รอก่อน ตอนนี้ผมก็เดินเล่นรอก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปขึ้นรถกันต่อนะครับ เดี๋ยวเราจะกลับไปที่โชว์รูมก่อนนะครับ เดี๋ยวไปโชว์รูมกันครับ กินลูกชิ้นในเมืองเหรอครับ
เคยกินหมูปิ้ง
เป็นไงวันนี้สนุกไหม นี่คือวันที่รับน้องปังปังเรียกทรัพย์มาเนี่ยเป็นยังไง
สนุกมากเลย
โอเค
ชอบทุกที่
ก็เดี๋ยวเราขึ้นรถเลยนะครับ ไปกันครับ เราก็กลับมาถึงศูนย์แล้วนะครับทุกคน ก็เดี๋ยวตอนนี้เราจะรับน้องปังปังเรียกทรัพย์กลับบ้านเรานะครับ โอเคครับทุกคน